นะครับ เรามาต่อภาคบ่ายนะครับ <coughs> ซึ่งวันนี้อันนี้จะเป็นในเรื่องของ การขี่ผ่านก็เรียกอะไรทางคดเคี้ยวที่ค่อนข้างแคบ นะครับ เรียกว่าเหมือนกับ balance ไปด้วย balance ซิกแซกไปด้วย หรือว่าขี่ความเร็วต่ำแต่ว่าเลี้ยวแบบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ครูเรียกประชุมแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการ brief หรือบรรยายว่าวันนี้ตรงนี้จะทำอะไรดูดู <laughs> นี่ครับแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ขอบเหมือนกรอบแต่ว่ามันจะมีเทคนิคก็คือ ในเนี้ยมันมีระยะเบรกจำกัดมากนะครับแล้วก็ เรามีเงื่อนไขว่าห้ามเอาขาลง
ฟังนะครับ
ก็คือ คอร์สเนี่ยนะครับ เรียกว่าคอร์ส low speed balance นะครับ เป็นเป็นคอร์สสุดท้ายเลเวลสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเราจะขี่คอร์สอย่างเงี้ยนะครับทั้งวันเลย
นี่ครับ low speed balance นะครับ low speed balance
นะครับก็ ก็ ก็ใครที่บอกว่าเออให้ผมอะฝึกตลอดแล้วนะคิดว่าตัวเองเก่งอะนะครับ ก็ลองมาขี่ balance อ่า อ่าเขาเรียกว่า low speed balance course ที่ดู เราจะรู้ว่า อ๋อ ถ้าเราขี่ได้เนี่ยครับ แสดงว่าเราเนี่ยนะเป็นเป็นหนึ่งเดียวกับรถละเราเข้าใจรถว่า เราเข้าใจว่า เออ น้ำหนักเนี่ยมันต้องวางตรงไหน เบรกต้องวางตรงไหนคลัตช์ต้องใช้ตรงไหน นะครับ ตรงเนี้ยมันจะยังจะตอบทุกอย่างเลย งานมันจะตอบทุกอย่างเลย แต่ถ้าเรามาปุ๊บ
เมื่อกี้ครูแจ้งนะครับว่าคอร์สนี้นะครับ
เลยเอาขาลงบ้างหรือแบบไอ้เนี้ยแสดงว่าเราเนี่ย
เป็นคอร์สที่เรียกว่ายาก
เอ
ที่สุด่แล้วนะครับของทาง
อ ยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกับรถ ยังไม่เข้าใจ
ขับขี่จากเผื่อขับขี่ปลอดภัยทางญี่ปุ่นนะครับ
เรียกว่ายังไม่เข้าใจเรื่องของการถ่ายน้ำหนักรถจริงๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ยากสุดของญี่ปุ่นละ
นี่ครูเน้นเลยนะครับ
แต่ลูกค้า
ครูเน้นเลยว่ายากสุด
ค้าญี่ปุ่นนะครับ ก็ มาฝึกคอร์สเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยใช้เวลากันวันหนึ่ง ใช้เวลาวันหนึ่ง วันหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็มีเลขแปดมีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง คอร์สนี้ถ้าฝึกไปเนี่ยครับ เราจะขี่ไปขี่อย่างอื่นได้ง่ายกว่า เราจะเข้าใจว่าเออเฮ้ยโค้งเนี่ยมันต้องเข้าได้แค่นี้นะโค้งเนี่ยมันต้องถ่ายน้ำหนักมาอย่างนี้นะ เราจะเข้าใจเรื่องของเอ่อการทรงตัวกับรถเนี่ยทำให้เราเนี่ยล้มยาก นะครับ เราก็จะล้มได้ยากมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องของการถ่ายน้ำหนักทั้งหมด นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนเนี่ย มีพื้นฐานการขี่
อ่า
พอสมควรทุกคนก็จะมองออกว่าเออเฮ้ยโค้งมันแคบอย่างเงี้ยต้องชิด
นะครับ เดี๋ยวคนที่เพิ่งมาดูนะครับผมอธิบายนิดนึง
ใช่ไหมครับ
อันเนี้ยเมื่อกี้ครู
ชิดขอบ
ครูอธิบายไว้นะครับว่าเป็น
ชิดขอบเลี้ยว ชิดขอบเลี้ยวอย่างเงี้ย
ฐานที่ชื่อว่า
แต่ นะครับ
slow speed balance นะครับ ซึ่งครูแจ้งว่าเป็นฐานที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งปกติที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะใช้การฝึกฐานเดียวเนี่ยฐานนี้ฐานเดียวเนี่ยทั้งวันนะครับ ซึ่งครูก็พูดเลยว่าถ้าใครมั่นใจว่าขี่ได้ดีนะ สถานีนี้ต้องลองเลยนะครับ ซึ่งเป็นการขี่ผ่านลายที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับงูนะครับ ที่ค่อนข้างจะแคบวงเลี้ยวจำกัดนะครับ เมื่อกี้ผมได้ดูไปบ้างแล้ว ครูเรียกว่าต้อง full lock ตลอดเลยนะครับ กับตัว ห้าร้อยซีซีนะครับ
ถอยหลังถ้า
สวัสดีครับหลุย เมื่อกี้หลุยถามเนาะ มันเป็น อันนี้เป็นคอร์สของทาง Honda เอ่อ ศูนย์ขับขี่ปลอดภัย Honda นะครับ เรียกว่า Pro Advance นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีให้กับลูกค้านี่แหละฮะ ของทาง Honda นะครับ นะฮะ นี่ นี่ อันนี้ อันนี้ดูเหมือนธรรมดาครับ นี่ดูอันนี้ครับ อันนี้โหดกว่า อันนี้โหดเหี้ยๆครับ นี่ นี่คือเลเวลที่ยากกว่านะครับ นี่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  แคบมากนะครับ แคบมาก แคบมาก อ่า เดี๋ยวครูจะสาธิตแล้วครับ แล้วเรามาดูกัน นี่ครับ หลักสูตร Slow Speed Balance นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Slow Speed Balance เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ Slow Speed Balance นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
อะไรเลย
<laughs> ดูสังเกตนะครับ
อันนี้แค่ตัว F นะครับขนาดตัว F จะเป็นตัว R
นี่ อันนี้คือเข้าสู่ฐาน
อ่าดูต่อต่อไปครับ
โอ้โห โอ้โห สุดยอด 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 นะครับ อ่า นี่ครับ
เอาแอฟริกาทวินไปโชว์ โอ้ฝึกผมยังขี่ไม่ได้เลยฮะ ดูเอาดูเอาเทคนิคเอา เทคนิคแต่ละคนถ้าถ้าฝึกซ้อมก็ยังขี่ได้
มันจะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องของ balance เฮ้ย ครับ เอาไหม
ครับ
ยังไงมันก็ ยากนะครับ เข้ามาอย่างเงี้ยอ่ะ ก็ไม่พ้นอยู่ดี
อืม อันนี้วงเลี้ยวไม่พอนะครับ
ไม่พ้นเงี้ยก็
อันนี้วงเลี้ยวไม่พอ
ขี่ตรงไปได้เลยนะหาช่อง
<laughs> นะครับ
หาช่องทางเนี่ยขี่ตรงไปได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ครู
อ่า
ครูแจ้งนะครับ
คอร์สนี้ตั้งใจไว้เพื่อวัดระดับพวกเราครับว่าเออเฮ้ย เราเนี่ยนะครับสมควรที่จะ เอ่อ advance ได้หรือยังเราไปขี่กับพวกญี่ปุ่นเนี่ยได้หรือยังแต่ผมเอางี้เลยดีกว่า เออนะครับว่าเออเนี่ย เราเนี่ยเออเลเวลพอที่จะไปขี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้หรือยังพอกับลูกค้าที่ได้ได้ไปขับขี่ญี่ปุ่นหรือยัง
อื้อหือ
เอาเงี้ย อ่านะครับฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมาตรฐานเนี่ยเลเวลสูงสุดของ Big Bike ญี่ปุ่น นะครับ เราก็ต้องทำได้
นี่ครูเน้นเลยครับว่านี่คือฐานที่เป็นเลเวลสูงสุดนะครับ
คือเลเวลถ้าเกิดว่า เราทำไม่ได้นี่ก็ต้องพิจารณาว่าเออ
ของบิ๊กไบค์ญี่ปุ่นด้วย นะครับไม่ธรรมดา
เราควรจะไปเรียน basic เพิ่มไหม ควรจะเรียน skill เพิ่มไหม
โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมไปไลฟ์ในเพจ
นะครับเพราะว่า
อาร์ ซี แล้วกันนะครับเดี๋ยวตามไปในเพจของชมรมนะครับผมเจอกัน
basic เนี่ยก็สอนอยู่แล้วแล้วก็คือเรื่องของการควบคุมคันเร่ง